มักแลพุ่นน่ะเนาะ ลดตำแหน่งให้กำนัน
อืมเป็นหยังเป็นผู้ใหญ่บ้านบ่อ๋อ
ผู้ใหญ่แพ้วผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่แพ้วผู้ใหญ่แพ้วหวยเล่าเป็นกำนันเลยเด้
อ๋อบ้านดงย่างบ่ยายแพ้วเป็นกำนันแล้วบ่ กำนันตำบลม่วงบ่นั่นน่ะ หวัดดีค่ะยายเป็นจั่งใดใบมรณะเรียบร้อยบ่
ผมก็เลยให้กันกับเขาอยู่
อืม
ปกติโรงพยาบาลต้องออกเสียชีวิตโรงพยาบาลคุณต้องรับรองบ่แม่นว่าสิมาให้ผมมันจักมื้อแล้วนี่
เออๆ อา
อันเขาก็สิมาเขียนย้อนหลังผมว่าโอ้
เออเนาะ
มันคือเล่นซะหน่อย
เออบ่อันบัดเพิ่นเอาไปเอาแล้วบ่บัดนี้ใบอะนะ
เขาก็ออกไปเมื่อกี้นี่ครับ
ไปที่ว่าการไหม
เอา ครับไปเอาน้ำผมไปเมื่อกี้นี่ละ
เออก็สิได้อยู่ละมั้งบัดนี้ ผู้ใดเป็นคนไปแจ้งให้เรา
กับพ่อเพิ่น
อืม
มันผิดปกติเนี่ยถ้าเสียชีวิตที่โรงพยาบาลรับรองมาต้องโรงพยาบาลออกก่อน
เอาซาสันอันน้องอุ้มเสียชีวิตอยู่โรงพยาบาลไปเอากลับไปเทศบาลก็เฮ็ดแล้วแล้วเด้อบ่ได้ให้กลับมาหาผู้ใหญ่บ้านอีกเด้อล่ะ
ก็ยังบอกแต่ก่อนผมก็บ่เคย
<laughs> คันกลับมาก็ตายเนาะแต่บ้านม่วงกับสกลเนาะ <laughs> เออ
อันนี้คือกันนี่แต่ก่อนผมก็บ่เคยมีเคสนี้ดอก
เออ
ค่าโรงพยาบาลออกจากโรงพยาบาลโรงพยาบาลออกมาเลย
ออกไปแล้วก็ไปเอาโลดแล้วก็สิ้นเรื่องนะ
อันนี้ว่ามาออกไปตายย้อนหลัง ผมก็คิดหลายเขาตายแต่โดนแล้ว <laughs> ก็เฮ็ดให้คือ
โรงพยาบาลนั่นเฮ็ดได้แค่ใบรับรองการตายแต่ว่าที่ว่าการเป็นคนออกมรณบัตรให้
เนี่ย แสดงว่าบ่มันอ๋อ
มันไม่สุดที่โรงพยาบาล
ก็เลยเฮาแจ้งคือเก่า
แต่ทีนี้ ครับทีนี้ปลัดจะออกใบมรณบัตรให้ก็ต่อเมื่อใบรับรองการตายมาจากโรงพยาบาล เมื่อนั้นไปเอาเนาะน้องอุ้มเสียชีวิตวันที่22มีนา ปีนี้ล่ะ ไปเอาใบมรณบัตรไปเอาใบรับรองการตายวันที่24ก็ไปเอามรณบัตรที่เทศบาลก็ได้เลยในวันนั้นวันที่ 24 นะ
แสดงว่าของเฮาเนี่ยบ่ได้ไปติดตามรับรองการตายของ ในเขต
เราไปติดตามอยู่แต่ว่าเขาเจ้าว่ายังบ่แล้วอันนวุฒิอันบัดนี้อันที่มันได้นี่สันโทรไปเมื่อคืนนี่โทรไปหาหัวหน้าพยาบาล
โทรมาถามผมว่าห้วยเคสนี้ผมบ่เคยเห็นจักเทื่อเด้อว่า
นะก็เลยโทรไปให้หัวหน้าพยาบาลเพิ่นดูแลให้แน่หั้นนะขับเคลื่อนให้แน่เพราะว่ามันหลายมื้อแล้วมันจะไม่ดูไม่ดีหั้นนะ
แม่นอยู่
เพราะว่าก็รู้กฎหมายว่าแจ้งภายใน24ชั่วโมงหั้นนะ
โอ
ก็เลย้โทรไปอ้าวยังบ่ออกบ่ยังบ่มีไผออกให้เขาว่ะเขาไป2เทื่อ3เทื่ออยู่
เห็น
เขาก็เลยให้เราไปหน้าไปรออยู่หน้าห้องพยาบาลจังได๋น่ะ
ก็เลยให้ผมนี่เซ็นรับรองย้อนการตายอยู่
อืม อืม
เอาก็สิไปมา
เอาเซ็นไป
ก็ดีแล้ว
คันบ่เซ็นแฮงสิบ่ได้จักเทื่อ
เขาเจ้าทั้งนั้นท่านได้เรียบร้อย
อืม
ว่าพอ หนึ่ง
อืม
ไว้
เอามาสั่นเกินไป สามทอมันมาแต่หันละเมื่อกี้นี่ อันหู้ที่ว่างลงน่ะยาวอยู่แต่ว่าทอบ่พอบัดนี้
โอ้ขาดแต่ท่อ
อืมขาดแต่ทอไปเอาทอมากก็พอ
พอมากค่อยประสานว่าเอารถมา คนหีบเขาเคลื่อนไป
เอาแต่หีบในไปแล้ววะ
ไปหมดแล้วครับไปค่อยไปรูดพุ่น
ยามน้ำผู้ย่อยปั๊บปั๊บก็
เออบ่โล่งเย็นก็ได้
ครับไปรูดออกอยู่พุ่น
ต้องมาเล่นโทรศัพท์
อ๋อ
ยกขึ้นไปทั้งหีบ
อืมอืม
ก็ไปรูดออก
อืม
เสร็จเลยครับ ผม เขาว่ากินกาแฟเรื่องหลายก็เป็นเนาะความดันเนาะ
อืมแม่นแม่นแม่น
เขาบอกให้กินกาแฟดำ
ของแท้แล้วเอาเลย
ให้น้อยลดหน่อยลงได้ในเซนก็ได้ เป็นคอเลสเตอรอลในเลือดสูงให้กินกาแฟ
โอ้ย 170 80
นั่นแหละคือกันคือกัน ต้องกินกาแฟดำเอาหักกินน้อยๆกาแฟดำก็ได้
มื้อละซ้อนลดลงลดลงออกกำลังกายนำ
เออเอออย่ากินหลาย
จักสิเอาเวลาใดไปออก
เออเงินอันนั้นมันได้เงินอันค่าทำนานี่มันได้แค่ครอบครัวละไม่เกิน20,000 บาทบ่
ครับ
อ๋อสำพอแล้วแม่ซั่นนะ
ไม่เกินครอบครัวละ20,000
ฉันว่าอันหน้าอยู่นี่กับหน้าหนองบ่อหน้าหนองบ่อก็เท่อกันมันคือได้บ่เท่อกันว่ามันเข้าแค่
รวม ตัวเฉลี่ยไม่เกินคนละ20 ไร่
บ่มีรายละพันคือแต่เก่าบ่คือจั่งใด
เออ
เออเจ้าสิลงจักสายกัน
สมัยมา
บ่มันเข้าแค่4,000นะยาย
สร้างเลย ครับ
อยู่นี่ได้1,600อยู่พุ่นได้
แต่เก่ารายละพัน
ก็ไร่ละพันนั่นล่ะจ้ะแต่ว่าเขาบ่เขากำหนดบ่ให้เกิน20,000ต่อ
บ่เกิน 20,000
แต่ที่สปก.คุมื้อนี้
ครอบครัว
แน
ที่ดิน่แบ่งทำกินนี่
ยายเจ้าซ่าเด้อ ผมบอกแล้วคันบ่มีมันบ่มีบ้าน
บ่ซื้อขาย แล้วแต่คนสิมีต้นทุน
อืม
ในเฮ็ดหาที่จะทำกิน
เราไปฟังท่านรองเราคุยนำ
บ่ ยังเลยบ่
เออก็เลยโอ้ส่งเขากำ
โอ้ยแล้วแล้วไปเขาก็ตักกินตักกินตัว
บ่เอาบ่เอาบ่เอา แต่กรรมการสามไม่แพ้สามเขาก็ยังบ่เอา
หิวข้าวไว้ได้กินข้าวแต่7 นาฬิกาพุ่นมื้อเช้า
เสียเวลากินเหล้า
เอามันสิเคลื่อน
อ้าวบ่ได้เสียเงินอีที่สปก.นี่
เขาหลายอยู่เอาบ่ไปตัว
ที่แบ่งทำกินนี่ลงท้ายด้วยกอไก่ที่แบ่งทำกินนี่ เออ แล้วแต่ผู้ใดสิมีความสามารถในการทำกิน
กินสิเฮาสิไป
คันบ่มีความสามารถก็สลายผู้อื่น อย่าให้เป็นที่ว่าง เออ
เพิ่นสิเอารถไป
อันใดคะ
เพิ่นสิใช้รถ
อันนี้บ่ใส่รถพอมันพอว่ารถมันมีปิกอัพแล้ว เขาซื้อรถแล้ว
ก็บอกคุณเป็นบ่
ซื้อ ค่ะ ซื้อแล้วก็ออกอันใส่แล้วก็ขึ้นไปทางหันแล้วก็เลี้ยวซ้ายเขาอนุสาวรีย์หันลงไปหันฉันไปเลาะทางมาแล้วฉันมาแต่บ่องเบ้าพุ่นละเมื่อกี้นี่ย่างมา
เขาสิย่างลัดไปนี่ได้บ่
บ่ค่ะ ต้องไปขอบขอบนั่น ขอบฝั่งขวาข้างนี้บ่ได้ฉันพยายามสิหมุนมาแล้ว มันหกหม่องนี้ <laughs> แนมเห็นอยู่ข้างมาบ่ได้ฉันก็เลยเดินไปขอบนั่นเอ
บ่ไกลที่ล่ะเฮ้ยว่าเฮ้ย
อย่างบ่ไกลค่ะ ไปทางริมขวาเนี่ยไปฮอดก็เลี้ยวซ้ายก็ อ้อมสระนี่ล่ะ
ท่านมากมนปลาลงไปพี่เดียว
บ่ <laughs> เออ
ไปทางปามเนาะ แต่ว่าเขา
บ่กล้าไปอั่นหม่นป่าก็เลยไปหม่องไป
ไปน้ำสายห้องไปนี่
ก็ได้อยู่ติ
สิเคลื่อนจักโมง
อันรอให้ทางนั้นพร้อมก่อนเพราะว่าท่อมันบ่พอ ไปซื้อท่ออยู่บ้านดงยางมาอีกท่อหนึ่ง
โอ้ท่อมาสั่ง
ค่ะเอาท่อมาสามท่อมันต้องใส่สี่ท่อ
โอ้ก็ฟรีเนาะ
มาวัดเบิ่งความยาวอันนั้นแล้วกับอันนี้แล้วมันบ่ลมกันก็เลยแล่นไปเอาท่ออีกเดี๋ยวนี้ก็เลยโจะไว้ซะก่อนค่ะสั้นเคลื่อนแล้ว
บ่ค่าตรง
อืม ท่อความยาวไม่พอ เดี๋ยวซื้อท่อมาแล้วทางนั้นพร้อมเขาก็สิขับรถอันปิกอัพพอเขาล่ะมาใส่เอา
โอ้ย
คันมันเอารถลงไป
แล้วจังไปมันจังสิไปนั่งเฝ้ากันอยู่
อืม
จกยาวอยู่แม่นบ่แม่โก้จกให้ลอง
ยาวอยู่แต่ว่าจกแค่สามท่อน
เออ
ตัวนี้มันเกยไปซื้อบัดนี้
อย่าให้เป็นคืออันหลานยายน้อยให้ลูกยายน้อย
คันเสียมันเพียงกันมันต้องได้ก้นตัวนี้ออกอีก
เอาไปอัน พอมันพอ มันแม่นอยู่วัดกะโลงซ้ำนี่วัดหน้าพอเอาวัดอาศูนย์กลางมันได้อยู่ กะโลงมันเป็นเหลี่ยมบัดนี้
เออทั้งข้าง
อืม
เอาเข้าไปมันบ่วิดซะเลยล่ะ
นี่ละอันนี้กำลังกังขาอันนี้แหละว่ามันสิเข้าลมบ่คันบ่ลมก็สิได้ถอดกะโหลง
ครับผมคิดว่าถอดมันเป็นท่อ80มันเหมือนท่อเมตร
ก็ ใช่ใช่ก็เลยเว้าอยู่ว่าคันมัน
คือเอาท่อน้อยแท้
เออ
มันผู้น้อยเพราะว่า
นี่บ่รถพ่อเขาบ่
ท่อ 80
สิแม่น
อืมสิแม่นรถพ่อเขาละนี่
เพราะว่าเนี่ย บ่เข้าเขาบ่ได้ก็ลงคันเข้าได้ก็ต้องค้อนตีตะปู
ยุบเขาว่าติ
สอดเข้าที่หลัง
เออแม่น
ค้นเข้า
เออ
สักตีฝาข้างออกให้มันกระทืด
จ้าจ้า แล้วจังเอาแอมข้างเอาว่าติแอมข้างปกหัวเอา
ครับจังแอม จังสอด
เฮ็ดกลเอา
ครับจังสอดเข้าไป
เออ แม่นแม่เฮ็ดแบบนั้นแหละ
คันว่าพื้นสิเอาเข้าแบบว่าบ่เปิดเผยเนี่ยซุกเขาเลยเนี่ยมันบ่ล้ม
มันสิค่าเหลี่ยมมันเนาะ
ค่าเหลี่ยมเขามันบ่กลมคือท่อเนาะ
กลมกับเหลี่ยมเนาะ กลมมันกลม80
อืม อืม
มันกลมเม็ดมันแม่นอยู่เด้
ต้องจอดถอยรถเข้ามา เพิ่นสิไปทำพิธีอยู่พุ่นบ่ยาคูสิไปสวดอยู่พุ่นบ่
สวดที่พุ่นเหรอครับ
ค่ะ อ๋อก็ถอยรถเข้ามาเท่านั้นแหละ
ถามทางนั้นแล้วพอ
บ่
ต้องถามซะก่อนเด้
อันนี้มาเลยเด้นาวุธ
บ่แม่นผู้ที่นบุตรไป
บ่นวุฒิแล้วล่ะบ่เบ้า
เช็คไฟทะเบียนแล้วเขาก็บอกว่าขาดแต่ไอ้ของไอ้ผู้ใหญ่
เอ้าผู้ใหญ่ได้เขียนบ่
อันนี้เขียนเรียบร้อยเมื่อกี้ครับ
ใส่ใบมรณบัตรยังบ่ได้
ยังอีกเดียวครับกำลังไปทำเรื่องเดียวครับ
ยังบ่ได้ไปเอา
นี่จะได้ใส่
มีการเบิ่งไอ้สำนวนไอ้ตำรวจเขาเขียน
เดี๋ยวอ่านสาเหตุการตายก่อน
มันต่างตายเกินแจ้งซ่า24 ชั่วโมงก็เลยเอาหนังสือรับรองจากไอ้ผู้ใหญ่บ้าน เลยแจ้งสองใบธรรมดานี่ตายอยู่โรงพยาบาลนี่ก็คือโรงพยาบาลออกให้ก็แล้ว อันถ้าตายอยู่บ้านนี่ผู้ใหญ่ค่อยเซ็นกับไปหมออนามัย
ก็เลยถ่ายเวลาอยู่ห้องโรงพยาบาล
หมออนามัยมาดูไว้ว่าธรรมดา
เออ ตามความจริง ตอนเกิดอุบัติเหตุยังบ่เสีย เออ ก็เลยถ่ายโรงพยาบาล
อ่านแล้วเป็นจั่งใดสำเนา
ยังบ่ได้อ่าน
จักมื้อจักชั่วโมง ถ่ายโรงพยาบาลโรงพยาบาลออกมา ใบรับรองแพทย์
จะฝากจะฝากจะฝาก
บ่ผิด ตามปึ๊บแล้วเพื่อสิแจ้งตายบรรอุบัติเหตุ ต้องถ่ายโรงพยาบาลอย่างเดียว
จี
อืม จักโมงแล้วตอนนี้ อ่ะ
ผมจะเข้าไปเอาเพื่อน
ไปเจ้าไปเลยไปเอาใบตายเลยไป อยู่นี่เขาเฮ็ด
พ่อไปกับพี่เตี้ยบอก
เดี๋ยวเอารถคันนั้นไปเอารถน้องไป
ไปกับเพิ่นน่ะ
ใส่ลงไป
เออ พอดีให้เขาเจ้ามาขับถอยหลัง
บ่ให้นาตี
ไปใส่ไอ้ตีไปใส่ละ
นั่นดิอยู่ตรงวัด
ตี ตีเอ้ย มาขับรถถอยหลังเข้าไปเตรียมย้ายไป เขาเจ้าเอาท่อแล้วระบอทั้งพุ่นนะ
ก็กระติกน้ำลงบ่ครับ
เอาลงเลยแหละเอากระติกน้ำลงไว้นี่ บ่ ฮะแม่กินมาแต่บ้านแล้ว
อ๋อแม่มาคนเดียว
มากับไตเติ้ลไตเติ้ลอยู่น้ำตู้อินอยู่ในปราสาทน่ะ
โอ้
แม่ก็ไปลงหันละก่อนไปเบิ่งเบ้าเบิ่งหยังซะก่อน จังมานี่ย่างมาแม่ย่างมารถจอดอยู่พุ่นน้ำอนุสาวรีย์พุ่น <laughs> รถอยู่อนุสาวรีย์เลยย่างไปหันมานี่
อ๋อนึกว่ายังบ่กินข้าว
กินแล้ว
ไอ้ไม่รู้ดิ
ไอ้ไม่รู้บ่เห็น นะคุณครูสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาหลายคนอยู่ตัวนี้อันเร่งให้อันนั่นเร่งให้พ่อเพื่อนไปเอาใบมรณบัตรใหม่กู อันเพราะว่ามันติดขัดอยู่หน่อยนึงว่า อันแพทย์เพิ่นยังพอได้ลงความเห็นรับรองการตายให้ก็เลยโทรไปหาหมอเจาะ ให้ดำเนินการให้แน่โทรไปเมื่อคืนนี้ มันจังได้มื้อนี้นะ แต่เก่าแพทย์เขาเจ้ายังบ่ลงนามให้หั้นนะ เพิ่นอาจจะบ่อยู่ก็ได้